ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การยกระดับคุณภาพ การบริหารจัดการ โครงการห้องเรียนกีฬา Sport Program โรงเรียนอุดรพัฒนาการ โรงเรียนอุดรพัฒนาการตั้งอยู่ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ 131 ไร่ บริหารงานโดย นายอัครกิจ ศรีพิมพ์สอ ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรพัฒนาการ ว่าที่ร้อยเอกวิชาญชัย ฤทธิ์มหา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรพัฒนาการ ปัจจุบันมีบุคลากรในโครงการห้องเรียนกีฬาดังนี้ ครูผู้ฝึกสอนฟุตบอล 2 คน ครูผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอล 1 คน นักโภชนาการ 1 คน นักวิทยาศาสตร์การกีฬา 1 คน และนักกายภาพบำบัด 1 คน นักเรียนฟุตบอลชายจำนวน 55 คน นักเรียนวอลเลย์บอลหญิงจำนวน 27 คน รวม 82 คน โรงเรียนอุดรพัฒนาการมีการพัฒนาจุดเด่นเพื่อให้เป็นเลิศด้านกีฬาดังนี้ 1. ความเป็นมาและความสำคัญของแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากการที่โรงเรียนอุดรพัฒนาการได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้ดำเนินการเปิดโครงการห้องเรียนกีฬา ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อปีพุทธศักราช 2560 ประกอบด้วย กีฬา 2 ประเภท คือ กีฬาฟุตบอลชาย และกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ในแผนการเรียนวิทยาศาสตร์กีฬา และแผนการเรียนศิลป์กีฬา เพื่อพัฒนาศักยภาพของเยาวชนไทยที่มีความเป็นเลิศด้านกีฬา โดยใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาและโภชนาการเป็นฐาน เน้นการพัฒนาร่างกายให้สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ 2. วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านกีฬาฟุตบอลชาย และกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนอุดรพัฒนาการ ให้มีพัฒนาการร่างกายและสมรรถนะที่สูงขึ้น โดยใช้หลักการพัฒนาวิทยาศาสตร์การกีฬาและโภชนาการเป็นฐาน ให้มีทักษะด้านกีฬาฟุตบอลและวอลเลย์บอลที่สูงขึ้น และให้มีความเป็นเลิศด้านกีฬา และสามารถเข้าร่วมการแข่งขันกับนานาชาติได้ เป้าหมาย เพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านกีฬาฟุตบอลชาย และกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนอุดรพัฒนาการ ให้มีความเป็นเลิศ 5 ด้านประกอบด้วย 1. ด้านการพัฒนาสมรรถภาพทางกายโดยใช้วิทยาศาสตร์การกีฬา 2. ด้านการพัฒนาการทางร่างกายโดยใช้หลักโภชนาการ 3. ด้านการพัฒนาด้านทักษะด้านกีฬา 4. ด้านการจัดกิจกรรมคลินิกพิเศษห้องเรียนกีฬา 5. ด้านการจัดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรในโครงการห้องเรียนกีฬา 1. การวางแผน Plan ศึกษาความเป็นมาและสภาพปัญหาการดำเนินการโครงการห้องเรียนกีฬา โรงเรียนอุดรพัฒนาการตามกรอบกลยุทธ์การบริหารงานดังนี้ ด้านกระบวนการบริหารจัดการโครงการห้องเรียนกีฬา ด้านพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ ด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในโครงการห้องเรียนกีฬา ด้านเครือข่ายอุปถัมภ์ 2. การดำเนินการ ดู 2.1 ขั้นตอนการจัดกิจกรรม มีการวางแผนและจัดทำโครงการการยกระดับคุณภาพการบริหารจัดการโครงการห้องเรียนกีฬา โรงเรียนอุดรพัฒนาการ แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อรับผิดชอบและจัดกิจกรรมต่างๆในโครงการ ประชุมชี้แจงคณะทำงานและผู้เกี่ยวข้องกับรายละเอียดของโครงการ ประชุมชี้แจงนักเรียนเกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการ 2.2 ขั้นตอนการพัฒนา ดำเนินการคัดสรรและพัฒนานักกีฬาที่มีความสามารถทางกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ ดังนี้ พัฒนาระบบการเสาะหานักกีฬาเข้าโครงการห้องเรียนกีฬา ส่งเสริมยกระดับการเตรียมนักกีฬาเพื่อเพิ่มโอกาสความสำเร็จ ส่งเสริมและสร้างโอกาสการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในทุกระดับ ส่งเสริมการคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนในระดับต่างๆ สนับสนุนการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา โดยการอนุญาตให้นักเรียนในโครงการห้องเรียนกีฬาที่จะเข้าร่วมแข่งขันกีฬา สามารถลาเรียนเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาได้ และจัดให้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ พิเศษเฉพาะสำหรับกลุ่มนักกีฬา พัฒนาบุคลากรการกีฬา ครูผู้ฝึกสอนในโครงการห้องเรียนกีฬาอย่างเป็นระบบ และมีมาตรฐานเพื่อพัฒนากีฬาสู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมการดูแลสวัสดิการ และสวัสดิภาพของนักกีฬา และบุคลากรการกีฬา สร้างแรงบันดาลใจให้นักกีฬาอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ กระตุ้นให้มีใจรักในกีฬา พัฒนากีฬาเพื่อเป็นอาชีพ
3
การตรวจสอบการดำเนินงาน เช็ค การตรวจสอบการดำเนินงานมีขั้นตอนดังนี้ การประเมินผลการดำเนินงาน จัดทำโครงการอย่างเป็นระบบ การประเมินความสอดคล้องระหว่างวัตถุประสงค์ ประเมินการปฏิบัติงาน และประเมินผลสัมฤทธิ์ การปรับปรุงพัฒนาโครงการยกระดับคุณภาพการบริหารจัดการโครงการห้องเรียนกีฬา Sport Program โรงเรียนอุดรพัฒนาการ 4. การพัฒนางาน ACT การพัฒนางานดำเนินการโดย ประเมินผลการดำเนินการจัดทำโครงการยกระดับคุณภาพการบริหารจัดการโครงการห้องเรียนกีฬา Sport Program โรงเรียนอุดรพัฒนาการ เพื่อความสอดคล้องระหว่างวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการ และนำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนางานในปีการศึกษาต่อไป 4. ผลการดำเนินงาน คุณภาพนักเรียน ด้านการเรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โครงการห้องเรียนกีฬาปีการศึกษา 2565 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทุกคน คิดเป็น100%และสามารถศึกษาต่อในระดับสถาบันอุดมศึกษา คิดเป็น98%ด้านทักษะกีฬาสมรรถนะทางร่างกาย นักเรียนในโครงการห้องเรียนกีฬา ได้รับการพัฒนาโดยใช้หลักการพัฒนาวิทยาศาสตร์การกีฬา และโภชนาการเป็นฐาน เน้นการพัฒนาร่างกายและสมรรถนะให้สูงขึ้น ได้รับการพัฒนาทักษะด้านกีฬา ฟุตบอลและวอลเลย์บอลให้สูงขึ้น มีความเป็นเลิศด้านกีฬา และสามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติได้ 5. ปัจจัยเกื้อหนุน หรือปัจจัยแห่งความสำเร็จ 1. เป้าหมายของโครงการมีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์และกิจกรรมแนวทางดำเนินการที่ชัดเจน 2. บุคลากร งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และการบริหารโครงการมีความเหมาะสมและมีการกำหนดในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน 3. มีกระบวนการดำเนินโครงการตามขั้นตอน มีการวางแผนและการจัดทำโครงการ การดำเนินงานและการประเมินผลที่มีความเหมาะสม 4. บุคลากรมีประสิทธิภาพ 5. มีเครือข่ายที่ดีในการประสานงานดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมสนับสนุน 6. ประโยชน์ที่ได้รับ 1. โรงเรียนมีรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอีกรูปแบบหนึ่ง คือโครงการยกระดับคุณภาพการบริหารจัดการโครงการห้องเรียนกีฬา Sport Program โรงเรียนอุดรพัฒนาการ มีการจัดการศึกษาที่พัฒนาศักยภาพที่มีความสามารถพิเศษ ให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ 7. การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้ 8. แนวทางการเผยแพร่ แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศกับหน่วยงาน เผยแพร่วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การยกระดับคุณภาพการจัดการโครงการห้องเรียนกีฬา Sport Program โรงเรียนอุดรพัฒนาการ ภายใต้การบริหารสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบ God Model และกรอบการพัฒนาเชิงระบบ ตามกระบวนการคุณภาพ PDCA แก่ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรในโรงเรียนอุดรพัฒนาการ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี และหน่วยงานอื่น ๆ